สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ห้อง House and School ตอนนี้ก็
ทำไมพี่เอก มัน พี่ลองแก้เกมให้พี่เอกเดี๋ยวเล่นไม่ได้เลย
ผมทำซีรีส์ตอนนั้นก็
ไหนบอกว่า มันไม่เข้าเนาะ
มาพร้อมไหม
สองตัวแล้วก็มาบัง
ซึ่งผมบอกไปก่อนเลยนะครับ
ผมเรียกกันมา
จะลงคลิปทุกๆ6
จำส่งได้คน
ก็ประมาณ 6 โมงเย็นแต่
โดนแล้วเนี่ยไม่ได้เนี่ยไม่ได้แตะบอลเลยอ่ะแตะก็ไม่ถึง
มันจะเป็นวันเว้นวันแล้วกันเพราะผมจะลงคลิปไง
อันนี้คอมระดับเก่งสุดนะเว้ย
อ๋อเกมสุดไม่ไหวดิเอา normal พอ
เพราะฉะนั้น เราจะมาเล่าเรื่อง
มันก็ไวเลยมันตัดว่า
จ้า
เอาตัวช้าเพราะว่า
EP 2กันดีกว่า
ไม่เราต้องมาฝึกเราก็ต้องเอาเก่งสุดเลยดิ
มาฟังกัน ซึ่งมี3 เรื่องเหมือนเด
ไม่คุ้นมือเลยพี่
ไปิ
ม
ดูแดไม่ทันเขาด้วย
เรื่องที่
ไม่เกี่ยว
มันก็ฮัก
1คลิปที่แล้ว
ดูเด็มันก็ฮัก เลิกไปไม่ได้แล้ว
คือคลิปที่แล้วอ่ะมันคือคลิปที่ผมแบบเพิ่งสร้างซีซั่น
เราต้องหัดเอา แบบเก่งสุดเลยดิจะมาเอาอ่อนนะ
ไม่ผมเอาอะไรป่ะผมเอาแล้วผมเอา
ใหม่
easy ยังสู้ไม่ได้เลยพี่พี่เอา
คน
hard
ฮะ
แล้วมี super hard
เนี่ยเก่งสุดแล้วเนี่ย
อะไรวะ
เขาคุยกันอยู่
เฟส professional
ถ้ามีใครอยู่ก็ถ้า
professional มันโคตรมันเลยพี่
เอา legend เลย
มีใครรำคาญก็ผมขอโทษด้วยแล้วกันนะ
ผมเล่น professional มา
เพราะว่า แอบถ่ายก่อน
โดนอย่างเดียว
โอเคคือ
โดนหลอก
โอเคมา
แล้วผ่านแมนยูอ่ะ
คือคลิปที่แล้วเนี่ยผมไปการเคยซีรีส์มา
ตะลุมบอลฉกบอลเนี่ย
ก็คือซีรีส์
กองหน้าผมนี่พักที่สอง
โดนไกลนะวะ
ลืมชื่อก็ตาม
นี่เหรอ
ฮะโดนไกลเหรอ
นั้นอ่ะ อ๋อซีรีส์เล่าเรื่องจ้า
นี่ก็ได้ นี่ก็ได้นี่ก็ได้ ไม่หรือว่าตัวนี้ก็ได้นี่ก็ได้
ลืมไปแล้ว
ถ้าโกนะ
ก็
หรือตัวหลังเนี้ยหรือว่าตัวตั้งเตะได้พี่
ผมเป็นเด็ก
บึ้มตัวนี้พี่
ก็ยังไงก็ตามเนี่ย
บึ้มเลยนะ
ผมก็จะแบบ
แล้วเราก็หม่งตัวนี้
พยายามทำให้ดีที่สุดนะเพื่อแบบผู้ติดตามของผม
นี่ก็ได้ หม่งตรงนี้ก็ได้ เห็นไหม เทคอะเทคกันนั้นโยกขึ้นหน่อยโดนนี่มันตักขึ้นหน่อย
เอา เดี๋ยว
พี่จะเทคพี่อะไรก็
โอเค แค่ เดียว
เราก็ไม่มาเลยเนี่ย
มาก
โอเคมาเรื่องที่ 2 ตัวของผม
ลองดูพี่คุณมือชอบแบบไหนชอบแบบนั้นแหละ
คือตัวของผม
อะไรนะซื้อโกก่อนนะพี่
ยังเป็นเด็กแต่ผมแบบ
ซื้อโกก่อน ที่โดนเป็นสงไอ้โดนเป็นโหลอ่ะ
กลัวว่าจะทำกระแส YouTube ไม่ทัน
มีรูปปะเนี่ย
ครับว่า ถ้าผมทำกระแส YouTube ไม่ทันน่ะ
ธรรมดา
ผมก็จะ ไม่รอดละ
แรกๆอย่างนี้แหละ
ก็ถ้าผมแบบทำไม่ทัน คือแบบ
งานผมก็ลง้
เฮ เดี๋ยวนะ บักกี้ ใช่
วันให้จ่ายงานไปกลับไปกลับ
คือตัวผมอะเป็นเด็กอ่ะแล้ว
กลับบ้านอะไรอ่ะ
แบบ
แบบ
มีพ่อแม่ซึ่งพ่อผม
ไม่ทำจ่ายเนี่ย กลับไปหมดเลย
ก็ แล้วแม่ผมก็คือว่าผมทำบริษัทยามาฮ่า ส่วนแม่ผมตอน
ไม่
บริษัทประมาณแบบ
โดนดิโดนดิ
คลินิก
อย่าล้ำหน้าสัตว์เอ้ย
ซึ่ง
เกิดขึ้นเจอก็กูตามของกู
เอา <laughs> โอเค ก็ผ่านไปหมดแต่นี่ก็ถนนนี่ไงถ่ายตรงนี้
ผมว่า
โอเคก็ยังไงก็ตาม
เฮ้ย มาอีกปะเนี่ย
ขยับไม่ได้
เอา
จบเยี่ยม
เอาน้องหมา
คุณเก่งแล้ว
โอ้ทำไมเขาบังคับวะ ก็ยังไงก็ตามก็เสร็จทั้งสองเรื่องไปเรียบร้อยแล้วนะครับเรื่องสุดท้าย ก็อาจเป็นเรื่องที่ แบบ ยาวที่สุด ที่ผมทำซีรีส์แล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มันคือเรื่อง ชีวิตของผม
วิ่งเลยเมื่อไร
ชีวิตของผมที่ผมบอกในอันที่แล้วผมเป็นเด็ก
จะจอ
แล้วตอนนี้ผมแบบอายุหนึ่ง คือผมจำไม่ได้แล้วว่าผมมันเกิดอะไรขึ้น
มีโอกาสเข้าไป
แล้วผมได้ แบบถาม
ปล่อยให้ผมเป็นหน้าที่ของ
ผมมีพ่อแม่ ซึ่งผมจำไม่บอกชื่อนะครับ กูมันเผยแพร่กูโดนแบนนะ
โดนอะไรบอก
อ๋อเอาจริงอะมันน่ากลัวมาก
เฮ้ยอะไรวะ
บอกแบบเผยแพร่อะไรขนาดนั้นอะ บอกก็โดนหมดอะ <laughs> โดนหมดอะ เอาจริง อ๋อ
เฮ้ยมี
ขอจริง ไม่เห็นได้ยังไงก็ไม่รู้
อ๋อตำรวจแดดด้วย
คืองงหมด
เรา
เอา
คนนี้เหมือน คนนี้แหละ
มาแล้ว
แล้ว ผมมีพ่อแม่ ผมพูดถึงไหนแล้วเนี่ย ผมมีคือแบบผมแบบใช้ชีวิตอยู่ในกรอบเนี่ยก็คือแบบมีพ่อแม่ได้เรียนโรงเรียนอะไรประมาณนั้น ผมก็แบบได้แบบ
ไม่หลอกพี่เองนะ
ได้ความเรียนรู้แต่ว่าบางทีอะผมก็แบบ พยายามมากเกินไปอะ
โอ้ถึงพรุ่งนี้
แล้วบางทีอะผมก็แบบ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่รู้แหละ
เดี๋ยวก็ตอบโบ
ซึ่ง ผมอยู่ในกลุ่มของแบบสองกลุ่มอะ ที่โรงเรียนผมก็จะมีก้าทับอุ้ยไม่บอกอุ้ยผม หรือว่าจะไม่โดนแบนนะแต่ที่กลุ่มหนึ่งผมไม่บอกเจดีกว่ากลัวโดนแบน คือ ที่ ซึ่งในกลุ่มที่ผมบอกอันแรกเป็นกลุ่มที่เขาเรียกผมว่าผมน่ารักที่สุด จริงๆ และฉลาดที่สุดด้วยนะ
เราก็ไม่ได้
ไม่ดรอปไม่ drop เท่าไหร่
drop ลงไปไม่ drop ลงไปแต่ drop
แต่เหตุผลที่ทำ YouTube อ่ะมันมีหลายอย่าง เช่นผมอยากได้ยอดวิว หรืออะไรก็ตาม ที่ผมต้องการ
เราไปมาแล้วใช่
ก็
ไปมาแล้วใช่ไหม
ยัง
น่าจะจบคลิปแล้วนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
หน้าตาเราไม่น่าเชื่อถือ
กด Subscribe แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า
อะไรเว้ย เราได้เดินมาแล้วล่ะ
บ๊ายบา
เอ๊ะบอกมาเลยแต่ไม่ต้องเนีย
ย
ยัง